อย่าลีลาเยอะเผยชีคอกาตาขีดเส้นตาย เกนเซอร์หลังยื่นข้อเสนอซื้อแมนยูรอบที่ 5 สอถอนตัวถ้ายังไม่ขาย แดนโรนบรรณาธิการข่าวกีฬาของ BBC Sport รายงานว่า ชีคยาซิมบินฮามัดอันธานีแกนนำกลุ่มทุนจากกาตาร์ยื่นข้อเสนอครั้งที่ 5 เพื่อขอซื้อทีม manchester united สโมสรดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วหลังจากที่ตระกูลเกนเซอร์เจ้าของทีมคนปัจจุบันยังไม่ตอบตกลง อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวระบุว่าข้อเสนอของชีคอกาตาร์ยังไม่ถึงระดับ 6,000 ล้านปอนด์ 258,000 ล้านบาท ที่ตระกูลเกนเซอร์ตั้งราคาขายทีมแมนยูเอาไว้ ซึ่งการยื่นข้อเสนอครั้งนี้มีรายงานว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว พร้อมขีดเส้นตายให้พิจารณาถึงภายในวันศุกร์ที่ 9 มิถุนายนนี้เท่านั้น หากตระกูลเกนเซอร์ยังไม่ตอบตกลงขายแมนยูให้คาดว่าชีคอกาตาจะถอนตัวจากการเทคโอเวอร์แล้ว และจะไม่มายุ่งเกี่ยวกับกระบวนการนี้อีกหลังจากมีจุดยืนชัดเจนว่าจะเข้ามาบริหารสโมสรแบบเบ็ดเสร็จ 100% พร้อมกับชำระหนี้ทั้งหมดให้รวมถึงแยกงบประมาณ 2 ส่วน ทั้งการใช้จ่ายของสโมสร และการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น ทั้งนี้หากชีคอกาตาถอนตัวจริง ก็จะเหลือผู้ท้าชิงในการยื่นข้อเสนอซื้อทีมแมนยูเพียงรายเดียว คือเซอร์จิมแรดคลิฟมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของสหราชอาณาจักรหัวเรือใหญ่ของอิเนออสบริษัทเคมีภัณฑ์ข้ามชาติยักษ์ใหญ่ ซึ่งเป็นเจ้าของทีมนีในลีกเอิงฝรั่งเศสและโลซานสปอร์ตทีมน้องใหม่ของลีกสูงสุดสวิตเซอร์แลนด์